เอาแครอทเหรอ ทำยังไงก่อน เนี่ยมันอยู่อย่างนี้ทำไงทำไงอย่า ห้าม หนูจะหนูจะทำยังไงก่อนถ้าทำยังไงแม่ก่อนล่ะ หนูต้องนั่งลงดีๆแล้วหนูทำยังไง ไหน หนูจะเอาแครอทนี้ใช่ไหม หนูต้องทำยังไง หนูต้องทำยังไงครับ ทำยังไงก็หวัดดีแม่สิครับหวัดดีข้างไหนหวัดดีข้างไหนครับ หวัดดีแม่ข้างนี้เออหวัดดีข้างนี้หนูจะเอาอะไรนั่งก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะข้างนี้ด้วยสิครับอ่ะข้างนี้ด้วยเอออีกข้างนึงเอออีกข้างนึง เออเอานี้เหรอเอายัง นับหนึ่งนับหนึ่งก่อน นับหนึ่ง อ่ะนับสอง นับสาม เอาเร็ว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 เอาใหม่เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาแครอทไหมนับสี่ก่อนนับสี่อ่ะสี่ นับห้า เร็วเร็วเร็วเอาหกเอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นหิวแล้วหิวแล้วอ่ะเดี๋ยวนั่งรอก่อนเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาเนี่ยแล้วหกแล้วหกแล้วอ่ะนับเจ็ดก่อนเจ็ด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 ข้างนี้เจ็ดข้างนี้ อ่ะเจ็ด อ่ะแปดอุ้ยน้ำลายใหญ่แล้วเร็ว น้ำลายใหญ่แล้วอ่ะเก้าเอาไหมเอาไหมเอาไหมสิบยังอ่ะสิบยังอ่ะนั่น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 อ่ะสิบยังสิบยังสิบยังอ่ะสิบก่อนสิบโอ้ยเก่งจังเลยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะโอ้ยหล่นหล่นหล่นอ่ะ อ่ะมาเอาเร็วๆอ่ะแม่ให้แล้วแม่ให้ครับแม่ให้ เดี๋ยวเอออ่ะอ่ะหยิบมาหยิบนั่นนั่นนั่นโอ้โห จะกินแครอทเลยเลยเก่งจัง ไหนยัมมี่ไหมลูก จะต้องไปกินบนหมอนด้วยเหรอครับ ฮะน่ะ น่ะแม่จับได้ไหม แม่ขอได้ไหม เอออย่าห่วงอย่าขู่ดิแม่ดิอันนั้น อันนั้นอันนั้น อ่ะแม่ขอได้ไหมล่ะ ฮะ ไหนอ่ะขอหน่อยน่ะอ่ะขอหน่อยอันนี้โอ้โหแย่งเขี้ยวหูลูกแล้ว อ่ะแม่ไม่แย่งแม่ไม่แย่งแม่ไม่แย่งโอ้แม่ให้แม่ให้ โอ้ อย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะ อ่ะยัมมี่ยัมมี่ยัมมี่